ตามปกตินี่ผมเช็ค เบาหวานอยู่ที่ คุณหมอ แห่งหนึ่งนะฮะคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่ง ระยะหลังนี่คุณหมอ เห็นร่างกายผมซูบผอมนะฮะ ก็เลยขอให้ผมเนี่ยตรวจอุจจาระปรากฏว่า มีรู้สึกว่าจะมีเลือดปนอยู่นิดหน่อยในอุจจาระ ซึ่งคุณหมอท่านก็เลย แนะนำให้ผม ไปตรวจ ส่องกล้องดูก็ผลปรากฏว่าพบก้อนเนื้อที่ลำไส้ใหญ่จะต้องผ่าตัด นะฮะผมก็เลยโอเคตกลงทำผ่าตัด ตัดก้อนเนื้อออก ก็ จะให้ทำคีโม นะฮะ ซึ่ง ผมก็ได้ปฏิเสธไป เนื่องจากว่าผมทราบว่าการทำคีโมเนี่ยมัน บางคนเนี่ยอาจจะมีอันตรายนะฮะเพราะว่ามันไปฆ่า เซลล์ที่ดีและก็เซลล์ที่ไม่ดีนะฮะผมก็มาใช้ นวัตกรรมของแอปโก้ นะฮะซึ่ง ผมมีญาติ ที่ใช้อยู่ แล้วก็ได้ผล อย่างดี คือ ท่านก็อายุ แปดสิบกว่าแล้วเป็นมะเร็งที่ โพรงมดลูกผมก็เลย ใช้บ้าง ก็มา ปรึกษากับทาง บริษัทแอปโก้เนี่ยซึ่งผมก็ใช้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ปีกว่าแล้ว นะฮะก็ไม่ปกติไปเช็ค ค่า ซี เอ ทุกสามเดือนก็ไม่มีอะไร นะฮะค่า ซี เอ ก็อยู่ประมาณหนึ่งจุดกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่ง จนกระทั่งสุดท้ายที่หนึ่งจุดเก้านิดหน่อย นะฮะซึ่งคุณหมอก็บอกว่าปกติไม่มีอะไร แล้วก็จนกระทั่งครบปีหนึ่งคุณหมอ ก็ขอ เช็ค ใหญ่ ต้องส่องกล้องอีกผลปรากฏออกมาว่าทั้งลำไส้ ปกติทุกอย่าง ไม่มีแผลไม่มีอะไรทั้งนั้น คุณหมอก็เลยขอ เลื่อนทำการเช็คไปเป็นว่า ขอสี่เดือน ขอให้มาเช็คใหม่แล้วก็ผมก็ยังทานนวัตกรรมของแอปโก้มาตลอด
กับผมนายสุเทพแหวนทอง ปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี ย้อนไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัสสาวะกระปิดกระปอย บางครั้งถ่ายปัสสาวะออกมาเป็นเลือด ก็ผมจึงได้ไปพบคุณหมอ ทำการวินิจฉัยโรคของผม ปรากฏว่า เป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก ค่า พี เอส เอ นั้นขึ้นถึง หนึ่งร้อย เชื้อมะเร็งนั้นยังได้กระจายไปที่กระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังผมชำรุดโดยเฉพาะข้อที่สี่และข้อที่หกชำรุดเสียหาย คุณหมอก็เริ่มรักษา ได้ตัดลูกอัณฑะผมออกทั้งสองข้าง ต่อมาก็ได้ทำการส่งผมไปฉายแสงรวมทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกัน ฉายแสงเสร็จแล้วจำนวน สิบ ครั้ง ก็ผมก็ยังต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ ผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักนวัตกรรมของแอปโก้เพื่อนกับพี่สาวผมเป็นคนแนะนำ และผมก็มีโอกาส ได้ทานนวัตกรรม ตัวนี้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นประมาณเดือนเศษ ได้รับทราบจากหมอว่าให้ผมมารักษาตัวต่อที่บ้าน ผมเป็นมะเร็งเนี่ยมันค่อนข้างจะร้ายแรง เพราะมันไปทำลายกระดูกสันหลังผม เป็นอัมพาตครึ่งตัว ตั้งแต่สะดือลงไปถึงปลายเท้าทั้งสองข้าง ผมไม่สามารถที่จะกระดิกได้ เดินเหินได้ มานอนอยู่ที่บ้านได้สามเดือน ก็ต้องกลับไปโรงพยาบาลตามที่คุณหมอนัด เจาะเลือดเพื่อตรวจค่า พี เอส เอ ปรากฏว่าค่า พี เอส เอ ผมเหลืออยู่ สามสิบสามจุดแปด ป่วยเข้ารักษาครั้งแรก ค่าเลือดตอนนั้นผมขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ย้อนหลังไป สาม ปี ค่า พี เอส เอ ผมลดลงเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ต่ำกว่าค่าดัชนีของผู้ที่บ่งบอกว่าเป็นมะเร็งได้ก็คือ สี่ อย่างน้อยในเมื่อค่า พี เอส เอ ผมลดลง ก็ยังทานนวัตกรรมของ เอฟโก ในอยู่อย่างต่อเนื่อง คือผมมีกำลังวังชาดีขึ้น สามารถที่จะลุกนั่งบนเตียงได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ใครพยุง ผมสามารถ เดินไปเข้าห้องน้ำเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งภรรยาผม ขอบพระคุณครับ